สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่หน้าบ้านค่ะวันนี้นะคะอยากจะมาอัปเดตนะคะต้น เวอร์บีน่าเซเรนิตี้ นะคะของเอกาอโกรนะคะก็ปลูกมาแล้วนะคะแปดเดือนนะคะก็ตอนนี้เนี่ยผ่านหน้าฝนมานะคะแล้วก็หน้าหนาวมานะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะก็ปลูกตั้งแต่ต้นกล้าต้นเล็กๆเลยนะคะนี่ค่ะตอนนี้ด้านหลังก็ฟูแล้วนะคะก็ต้นนี้เนี่ยตั้งใจที่จะปลูกตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะคะก็คิดอยู่นานนะคะเพราะว่าทำกระบะตรงนี้เนี่ยตรงริมบันไดนะคะก็ทำมาตั้งแต่สร้างบ้านแล้วนะคะก็ประมาณห้าปีเข้าปีที่หกแล้วนะคะก็ตั้งใจว่าอยากจะปลูกต้นนี้นะคะก็โชคดีที่ไปได้ต้นกล้าของเอกาอโกรมานะคะงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปอัปเดตสองชนิดนะคะที่ปลูกนะคะของเอกาอโกรนะคะคือต้นเวอร์บีน่าเซเรนิตี้นะคะแล้วก็ ต้นยูคาลิปตัสนะคะซิลเวอร์ดอลลาร์ค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูสวนกันเลยนะคะนี่ค่ะขอเริ่มจากมุมนี้นะคะเพราะว่ามีภาพน่ารักมาให้ดูค่ะนี่รูปปั้นในสวนตัวใหม่นะคะสีดำค่ะน่ารักมากน้องมานั่งเฝ้านะคะน้องชายนี่นะคะก็ตอนนี้นะคะผ่านมาแปดเดือนแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มปลูกต้นเวอร์บีน่าเซเรนิตี้นะคะแล้วก็ต้นยูคาลิปตัสนะคะตอนนี้ก็ฟูแล้วนะคะแล้วก็บวกกับดอกไม้อื่นๆในสวนนะคะที่เริ่มจัดสวนนี้มานะคะตอนนี้ต้นไม้เต็มแล้วนะคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อแปดเดือนที่แล้วนะคะสวนนี้เนี่ยจะโล่งมากๆเลยเป็นฉากหลังนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยมีดอกเหลืองเชียงรายด้วยนะคะเป็นฉากหลังสวยมากคือเขาบานมาหลายวันแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาว่างมาอัปเดตเลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยนอกจากเหลืองเชียงรายนะคะก็ยังมีพยับหมอกด้วยนะคะนี่ค่ะเป็นฉากหลังนะคะอยู่บนสวนนะคะก็ตอนนี้เนี่ยตั้งใจจะอัปเดตต้นเวอร์บีน่าเซเรนิตี้นะคะเพราะว่าต้นนี้เนี่ยเป็นไม้เลื้อยนะคะก็อยากให้ทุกคนเห็นความแตกต่างนะคะต้องอต้องบอกก่อนว่าต้นนี้เนี่ยปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยนะคะก็ต้นที่ได้มาเนี่ยเป็นต้นต้นกล้าซึ่งเขาเพาะมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะคะก็ตอนที่ได้มาเนี่ยทางเอกาอโกรก็บอกว่า ต้องรอประมาณสองเดือนถึงจะเริ่มเห็นดอกนะคะก็ตอนนั้นนี่เราก็ปลูกตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ ประมาณสองเดือนเนี่ยเขาเริ่มมีดอกตูมละจากวันที่ปลูกนะคะแล้วก็ เริ่มทยอยบานเรื่อยๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็บานมาเรื่อยๆแล้วก็แต่มันยังหลงเหลงอยู่นะคะเพราะว่าต้นเขายังไม่โตมากนะคะก็แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือผ่านมาแปดเดือนนะคะโตเต็มที่เลยค่ะนี่ทั้งสองกระบะเลยนะคะก็ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเรียกว่ากระบะหรือกระถางดีนะคือตรงนี้มันเป็นทางเดินทางขึ้นสวนอังกฤษหน้าบ้านนะคะก็ตั้งใจที่จะปลูกต้นไม้ที่มันแบบว่าไม่ได้ต้องเด่นมากเพราะว่ามันมีหลายอย่างรอบๆสวนมากๆเลยนะคะก็เลยเลือกต้นที่อย่างน้อยเนี่ยคลุมดินได้นะคะแล้วก็มีสีนะคะก็คืออมาจบที่ Verbena Serenity นะคะก็ ชุดนี้เนี่ยที่ได้มานะคะจะมีประมาณหกสิบต้นนะคะแล้วก็ตอนได้มาเนี่ยมันจะเป็นสีออกชมพู ทั้งหมดนะคะแต่ว่ามันจะมีต้นหนึ่งที่ หลุดมาเป็นสีม่วงนะคะซึ่ง เขาจะอยู่แถวเนี้ย มันจะต้องเข้มกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะแต่เราไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนอาจจะยังไม่บานนะคะแต่ว่าจะพามาดูความ ความแตกต่างของเขาตั้งแต่ที่เราปลูกเนี่ยเขาเลื้อยนะคะแล้วก็ต้นนี้ทนร้อนนะคะก็กำลังจะเข้าหน้าร้อนเลยนะคะก็ต้นนี้เนี่ย สามารถปลูกได้ในประเทศไทยนะคะแล้วก็สวยข้ามปีเลยค่ะก็ดอกของเขานะคะเนี่ยค่ะจะเป็นแบบว่าเป็นวงกลมออกดอกรอบๆมาแบบนี้นะคะ นี่ก็ตอนแรกจะออกมาเป็นสีเข้มก่อน แล้วก็พอเขาบานเต็มที่ก็จะเริ่มเป็นสีอ่อนนะคะ แต่ว่าเขาจะมีหลายโทนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นโทนสีชมพูออกม่วงนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะห้อยลงมาอย่างนี้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการในส่วนตรงนี้เลยนะคะ ก็คืออยากให้เขาห้อยลงมานิดนึง จะได้มีเป็นแบบมีความอ่อนช้อย ความคอตเทจ ความวินเทจ ความสวนอังกฤษ ซึ่งเข้ากับสวนเราตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ห้อยออกมา จากด้านนอกกระบะนะคะ แล้วก็ดอกเขาก็จะสวยอย่างเงี้ย พอเขาห้อยลงมาถึงแม้ว่า ใบของเขาเนี่ยจะห้อยลง แต่ว่าดอกเขาก็จะตั้งขึ้น เห็นไหม เขาก็จะชูขึ้นออกมา แล้วก็จากการออกดอกของเขานะคะ มันจะออกแบบว่าเป็น พุ่มเล็กๆก่อน แล้วก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น ก็คือหนึ่งช่อดอกเนี่ยสามารถออกได้เยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เริ่มที่จะมีเมล็ดแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม สีดำๆข้างในเขาติดเมล็ดเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดออกมาให้ดูเดี๋ยวกัน ซึ่งอันนี้เราสามารถเอาไปปลูกต่อได้ คือเดี๋ยวเราจะเอาโรยไว้ในนี้แหละ เห็นไหมคะ เมล็ดสีดำเนี่ย คือเราเห็นในบนสวนของเราแล้วนะว่าเริ่มมีเมล็ดที่เขาเดี๋ยวเราจะเทไปตรงนี้เขาจะได้ขึ้นใหม่ ที่เขาแบบว่าขึ้นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาอัปเดตเลย เพราะว่าเผื่อใครที่อยากได้ไอเดียปลูกอดอกไม้นะคะ ก็ต้นนี้ทนนะคะ แล้วก็ สามารถอยู่ใน ความร้อนความฝนตกนะคะ อันนี้คือผ่านมาแปดเดือนคือผ่านทางหน้า คือเราเริ่มปลูกเดือนกรกฎาซึ่งมันเป็นหน้าฝนนะคะ ก็ก็ผ่านหน้าฝนมาได้ แล้วก็ผ่านหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าร้อน แล้วต้นนี้เป็นต้นที่สามารถเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกจากเมล็ดได้ แล้วก็สามารถปักชำได้นะคะ นี่อันนี้ก็คือออกใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เนี่ยค่ะ กิ่งเขาเริ่มแก่ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะตายไหม คือแต่ว่าถึงจะแก่จริงอะแต่ว่าใบใหม่เขาก็จะออกมา มันเหมือนเป็น อารมณ์แบบว่าต้นกิ่งแก่ต้นเขากิ่งเขาก็จะโตขึ้นนะคะ แต่ก็คือมีใบแทงออกมา สามารถตัดตรงนี้ไปปักชำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นที่เราเห็นว่าเขาขึ้น คือไม่รู้เมล็ดไปร่วง ตอนไหน เมื่อเช้านะคะ เดินดูสวนก็เห็นแวบๆนิดนึงนะคะแถวๆนี้แหละ คือโซนตรงกลางตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ เราก็พยายามปลูกอดอกไม้อยู่พักหนึ่งเนาะแล้วก็มันก็จะมีต้นเนี้ยที่เราปลูกด้วยนะคะ เราไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นเมล็ดที่ร่วงจากคราวที่แล้ว หรือว่าชุดนี้นะคะ แต่น่าจะเป็นเมล็ดที่ร่วงจากคราวที่แล้วนะเนี่ยเพราะว่าคราวที่แล้วเรารื้อออกหมดเลยนะคะเนี่ยเขาก็ขึ้นมาใหม่ อันนี้คือต้นเดียวกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นสีชมพู เพราะว่าถ้าเป็นชุดที่เราซื้อเนี่ยเราจะซื้อสีชมพูนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่เราอยากจะอัปเดตนะคะ ก็จะเป็นต้น ยูคาลิปตัสนะคะซิลเวอร์ดอลลาร์ซึ่งต้นนี้เนี่ยเราได้มาสี่ต้นนะคะ มันจะมีอยู่สองชนิดอีกชนิดหนึ่งเราจำชื่อไม่ได้ละแต่ว่าต้นนี้ที่ปลูกในกระถางจะเป็นยูคาลิปตัสซิลเวอร์ดอลลาร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ เพราะว่าเลี้ยงแบบคือเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติก็ดูว่าเขาจะอยู่ได้ไหมนะคะ ในกระถาง อันนี้เขาอยู่นานเหมือนกันนะคะ ก็แต่สุดท้ายเขาก็ไปแล้วค่ะ เราก็เลยแบบว่าเออไม่เป็นไรเหลือต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกลงดินนะคะ เพราะว่าดูสภาพแล้วรากเขาน่าจะเต็มกระถางแล้วนะคะ ก็คือใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเกือบทั้งปีเลยที่เลี้ยงที่นี่นะ เพราะว่าตั้งแต่เอามาปลูกมันจะเป็นเข้าหน้าฝนนะคะ เขาก็จะสู้แบบว่าสู้กับว่า <laughs> ฝนตกเชื้อรานะคะ อันนี้ก็คือมีใบไหม้นิดนึง แต่ต้นเนี้ยเขาจะเป็นดอกไม้ที่ต้นไม้ที่ชอบหน้าร้อนนะคะ ก็เอ้ยหน้าหนาว แล้วใบเขาเวลาหน้าหนาวจะเป็นสีแบบว่าสีเงินเงินสวยเลย แต่อันนี้คือไม่ตายก็คือโอเคแล้วนะ ต้นนี้อยู่ในกระถางมาตั้งแต่ปลูกเลย เดี๋ยวเราจะย้ายออกนะคะ กระถางก็จะได้ปลูกอย่างอื่นต่อไปนะคะ แล้วก็จะมีอีกอชุดหนึ่งนะคะ คือต้นตรงนี้นะคะ เป็นอยู่ตรงกระถางทางขึ้นบันไดเลย เนี่ยค่ะ มันจะมีสองกระถางที่เราปลูกไว้ ก็รอดต้นเดียวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงดินทั้งคู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือเขารอดแต่เขาก็มีใบที่แตกออกมาใหม่นะ ถึงแม้ว่ากิ่งจะดูน่าเกลียด <laughs> เนี่ยค่ะ ก็คือเอ่อเลี้ยงไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งนะ แต่พยายามอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกลงดิน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องแบบว่าปลูกให้เขาโดนแดดสักครึ่งวันนะคะ เดี๋ยวจะเลือกจุดที่แบบว่าเอ่อไม่โดนแดดจัดมากนะคะ น่าจะแถวๆนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีร่มของต้นชงโคอยู่ แต่ยังไงเนี่ยต้นนี้เขาก็ต้องได้แดดนิดนึงนะคะ ช่วงเช้าตรงนี้จะมีแดด เดี๋ยวอาจจะปลูกแถวๆทางนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็คือมาอัปเดตสองต้นนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวไปย้ายต้นอ่า ซิลเวอร์ดอลลาร์กัน แล้วก็เดี๋ยวขอเดินดูแป๊บนึงนะคะ ว่าจะปลูกตรงไหนแล้วเดี๋ยวไปปลูกด้วยกันเลยค่ะ น่าจะตรงนี้แหละ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ เบาๆค่ะ ย้ายต้นยูคาลิปตัสซิลเวอร์ดอลลาร์แล้วนะคะ ก็ต้นมีสองต้นนะคะ ต้นแรกเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ก็ต้นนี้เนี่ยใบยังมีใบขึ้นใหม่กำลังออกเลยนะคะ ก็ใบออกใหม่เนี่ยเขาจะเป็นสีเงินนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็มีฉากหลังเป็นต้นเทียนหยดนะคะ สีม่วงนะคะ นี่ก็ย้ายมาจากข้างหลังนะคะ ย้ายมาหลายเดือนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้สวนเริ่มที่จะดูเต็มขึ้นนะคะ ก็หวังว่าน้องเขาจะชอบตรงนี้นะคะดินแบบว่าเหมือนรากเขาไม่ค่อยเดินแบบดีเท่าไหร่เลย เพราะว่าอยู่แต่ในกระถางนะคะ น่าจะแบบว่าระบายอากาศไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าเขายังไม่ตายนะคะ ก็หวังว่าเดี๋ยวจะสวยขึ้นนะคะ ต้องรอดูหน้าหนาวอีกที เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตนะคะ ก็แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ก็เราเอามาปลูกไว้ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะได้แดดครึ่งวันเหมือนกันนะคะ ก็ตอนเช้าเนี่ยจะไม่ค่อยได้ เดี๋ยวจะเริ่มได้แดดจากช่วงนี้ไปนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าแล้วนะคะ อีกต้นหนึ่งเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวใบที่เขาออกมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีเงินเงินคล้ายๆต้นอ่าต้นลาเวนเดอร์ตรงนั้นนะคะ ไม่ใช่ลาเวนเดอร์ต้นนั้นต้นอะไรนะ ต้น curry plant นะคะ ก็คืออยากให้มีแบบมีหลาย texture หลายสีนะคะ เพราะว่าโซนตรงนี้เนี่ยเป็นโซนสวนอังกฤษที่เราอยากจะให้ดูมีความหวานละมุนนิดนึง ก็เลยอยากจะได้แบบว่าต้นไม้ดอกไม้ที่แบบว่าสีอ่อนๆนะคะ แล้วก็ต้นยูคาลิปตัสนี่ก็คือถือว่าอ่อนเหมือนกัน ก็อยากจะให้เขาฟูแบบฟูอย่างเงี้ย เขาจะชี้ไปชี้มาเป็นวงเป็นพุ่มเล็กๆตรงนี้นะคะ ตอนนี้ชายนี่ก็มาสำรวจสวนละ ชาย ชาย สำรวจสวนละคะ นี่ค่ะชายนี่มาสำรวจกุหลาบนะคะ ช่วงนี้กุหลาบก็บานเยอะเหมือนกัน โอเคค่ะ วันนี้ก็เบาๆนะคะ นี่ต้นเหลืองเชียงรายสวยมาก ออกดอกปีละครั้งนะคะ ช่วงเดือนมีนานะคะ ก็ตอนนี้ก็เขาบานมา สี่ห้า วันแล้วนะ ก็เดี๋ยวน่าจะใกล้จะร่วงแล้วค่ะ ก็ทันได้เก็บภาพสวยๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวต้องออกไปทำงานแล้วค่ะ มาอัปเดต ดอกไม้ของเอกาอโกรนะคะ แล้วก็มาย้ายต้นไม้นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหน้าหนาวปีนี้นะคะ จะมาอัปเดตอีกทีค่ะ นี่ ชีล่าก็อยู่ตรงนู้น นั่งเฝ้า เดี๋ยวพาไปดูเวอร์บีน่าเซเรนิตี้อีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าเผื่อใครเห็นนะคะ อาจจะมีแบบว่าพื้นที่ที่เป็นแบบว่าอิฐยกขึ้นมาในสวน อาจจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือเป็นสวนทั่วไปนะคะ สามารถปลูกในกระบะที่ยกขึ้นมาสูงแบบนี้ได้นะคะ แล้วเขาก็จะห้อยลงสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่อันนี้แนะนำให้ปลูกนะคะ ดูแลง่ายมากก็ตั้งแต่ปลูกมาก็ใส่ปุ๋ย สิบหก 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 นะคะ ใส่ทุกๆสองสามเดือนนะคะ แล้วแต่เลยก็นัดคอยดูแลอยู่นะคะ นี่สวยมากเลย ยิ่งวันนี้นะคะ ภาพสวย ฉากหลังก็คือมีทั้งสีฟ้า สีเหลือง สีชมพู สีเขียว ต้นชงโคตอนนี้ก็แบบว่าใบร่วงทุกวันเลยนะคะ ก็ เอ่อมันเป็นช่วงที่ใกล้จะเข้าหน้าแล้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ทางขึ้นสวนอังกฤษค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ